สำหรับใครที่กำลังจะไปเที่ยวจังหวัดอ่างทอง ไปชมความงามของวัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญ ผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ Notre Maison คาเฟ่สบายๆสไตล์น่ารัก ในบรรยากาศธรรมชาติ ที่มีหลวงพ่อใหญ่วัดม่วงเป็นฉากหลัง กับที่นั่งชิลๆเป็นธรรมชาติ และเบเกอรี่โฮมเมดให้ได้ลิ้มลองความอร่อยนุ่มลิ้น อีกสิ่งหนึ่งที่แนะนำห้ามพลาดในการมาที่นี่คือ อย่าพลาดชมห้องสะสมของเล่นเก๋ๆที่ช่วยปลุกความสุขในวัยเด็กของเราให้กลับมาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ